สวัสดีค่ะ tuniez83 นะคะ วันนี้จะมาทำการแต่งหน้านะคะ how to ในการแต่งหน้าในสไตล์ bright and blink นะคะ ก็คือจะดูฉ่ำวาว แล้วก็ดูสุขภาพดีนะคะ โดยที่จะใช้อุปกรณ์ที่ ก็มีทั้งแบบ เก่าด้วย แล้วก็ที่เพิ่งซื้อใหม่นะคะ แล้วก็ได้มาใหม่มาใช้รวมกันใน how to นี้นะคะ ลองติดตามกันดูนะคะ ว่าจะออกมาเป็นแบบไหน ก็ขั้นตอนแรกนะคะ ก็จะเริ่มจากการใช้เป็น ครีมกันแดดก่อนนะคะ ก็ ใช้เป็นของฮาดาลาโบค่ะ เพราะว่าตัวนี้มันจะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวด้วย แล้วก็สำหรับคนที่ผิวแห้งแบบตูนก็ มันก็พอดีพอเหมาะ เป็น Air Aqua UV นะคะ ก็จะเป็นครีมกันแดดแบบที่ ไม่เหนียวเนอะหนะนะคะ แต่ว่าให้ความชุ่มชื้นได้ค่อนข้างสูง ก็บำรุงนะคะ อย่าลืมตรงช่วงข้างปีกจมูกด้วย เพราะว่าคนส่วนใหญ่เวลาทาครีมกันแดดจะลืมตรงจุดนี้ จะทำให้ข้างปีกจมูกเราเนี่ยจะหมองคล้ำกว่าตรงส่วนอื่นนะคะ แล้วก็ด้วยความที่ตูนเป็นคนที่ผิวแห้งมากนะคะ แล้วก็ขาดความชุ่มชื่น ก็เลยจะใช้เป็นตัวนี้ค่ะ เป็น La Roche-Posay ที่เป็นน้ำแร่นะคะ ฉีดแล้วก็ทิ้งไว้สักพักนะคะ เพื่อที่ให้ผิว ดูดซับ เจ้าตัวน้ำแร่นี้นะคะ เดี๋ยววันนี้ตูนจะใช้เป็น CC Cream นะคะ ของ Chanel ที่เพิ่งซื้อมา ตัวนี้นะคะ ซึ่งเขาบอกว่าตัว CC Cream ก็คือ Correction Complete นะคะ ก็คือช่วยเกี่ยวกับ มันจะต่างจาก BB ตรงที่ว่ามันคือ เขาเรียกว่าอะไร ช่วยทั้งเรื่องปกปิดได้ด้วย แต่ว่า เรื่องของสีเนี่ย มันจะค่อนข้างสว่างกว่าสีผิวตูนเล็กน้อยจากที่ได้ไปลองนะคะ นี่คือสีของเขา เดี๋ยวจะลอง ทาดูนะคะ กลิ่นมันจะหอมผลไม้นิดๆนะคะ จะให้ลุคที่ดูเป็น ธรรมชาตินะคะ นี่คือด้านที่ทาแล้ว CC Cream ก็จะทาอีกฝั่งนะคะ ค่ะสีมันจะค่อนข้างสว่างกว่าสีผิวจริงหน่อย แต่ว่ามันจะให้ลุคที่ดูเบาบาง แล้วก็ปกปิดได้ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ ทีนี้ด้วยความที่เราต้องการอยากให้ผิวดูblink นะคะ เราก็จะใช้เป็นตัวนี้ด้วย คือ Crystal Aqua ของ Bisous นะคะ มันจะเป็นเนื้อ แบบ นี้ สีจะเป็นอมชมพูแบบนี้ ตัวนี้สามารถผสมก็ได้นะคะ ใช้ผสมรองพื้นหรือว่า ใช้แบบ ผสมพวก BB ครีมที่เราใช้ก็ได้ หรือว่าจะทาแบบนี้ที่ตูนทาก็ได้นะคะ เพื่อที่ถ้าทาอย่างนี้ก็จะได้ลุคที่ค่อนข้างฉ่ำ มากกว่าปกตินะคะ เนี่ยค่ะมันจะให้ความเงาแล้วก็ฉ่ำ ก็สะท้อนแสงนะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าคือตูนเป็นคนที่ต้องการความเป็นธรรมชาติ ของผิวนะคะ ก็เลยจะไม่ค่อยลงแป้ง พอลงแป้งปุ๊บมันก็จะกลายเป็นคราบๆแห้งๆ แป้งๆนะคะ ก็เลย งด แป้งไป แต่ว่าถ้าสมมติต้องการการปกปิดก็ใช้แป้ง ส่วนแป้งที่ตูนใช้เป็นประจำนะคะ ก็จะเป็นCanmake นะคะ ตัวที่เป็น Concealer Powder ตัวนี้ใช้ประจำอยู่แล้ว นี่จริงๆได้แป้งใหม่มาเป็นแป้งที่เขาบอกว่าเทพมากชื่อ Jabs นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวไว้ลองทำรีวิวแล้วก็ how to กันอีกทีนึงดีกว่า อันนี้ก็ตูนทำ how to นี้ขอไม่ใช้แป้งนะคะ แล้วก็ ฉีดซ้ำอีกครั้ง แล้วต่อมานะคะก็จะเขียนคิ้วนะคะ ตูนก็จะใช้เป็นตัวนี้ค่ะ เป็น eyebrow pencil ที่เป็น crayon นะคะ เป็น super liner ของยี่ห้อ L'Oreal ช่วงนี้ก็จะกลับมาเป็นคิ้วหนาอีกแล้วนะคะ ก็คือตูนจะ ค่อนข้างชอบ โทนคิ้วค่อนข้างหนา ก็จะวาด ไปเลย ฝาเฟือให้มาแล้วนะ ก็นะคะจะได้คิ้วที่หนากว่าปกติ แล้วก็ เทคนิคนะคะ จริงๆแล้ว ที่จะทำให้คิ้วดูแบบ blend แล้วก็ ค่อนข้างเป็นธรรมชาตินะคะ ก็จะใช้เป็นตัวนี้ค่ะ เป็น eyebrow gel หรือเป็นมาสคาร่าคิ้วแบบใสนั่นเอง อันนี้เป็นของ Anastasia นะคะ ก็แล้วก็จัด รูปทรงคิ้ว มันจะได้ ความเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้น แล้วก็ได้รูปทรงของคิ้วที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็มาถึงขั้นตอนของคอนซีลเลอร์นะคะ ก็จะใช้เป็นตัวนี้ค่ะของเคส ออกใหม่ไหม ตูนเพิ่งเห็นเมื่อไม่นานมานี้ แต่ว่าก็หลายคนก็บอกว่าออกมาพักหนึ่งแล้ว ตูนใช้เป็นสี NB นะคะ Natural Beige มันออกมา2สี แต่จำชื่อสีอีกสีหนึ่งไม่ได้ ก็ ใช้กลบนะคะ ถ้าสมมติว่าใครแบบไม่ได้ต้องการถ่ายรูปหรือไม่ได้อะไรก็จริงๆไม่ต้องกลบก็ได้นะ แต่ว่าก็ขอกลบสักนิดนึงเพราะว่าใต้ตาช้ำมากค่ะ แต่ว่าใต้ตาช้ำแบบตูนจริงๆมันก็กลบแพนด้ายากเหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นแบบขีด เนื่องจากอายุที่ค่อนข้างร่วงโรยนะคะ ง่ายๆนะคะ ไม่แบบว่าซีเรียสอะไรมาก ชุบเรียบร้อย ก็จะใช้เป็น นี่นะคะ แอบแตกเล็กน้อย ไม่เล็กน้อยค่ะ แตกเรียบร้อยแล้วค่ะ ลูนาโซที่เป็น blink นะคะ ก็ จะทาทั่วเปลือกตาเลย ความวิ้งของเขาจะแบบ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่ามันวิ้งมากขนาดไหน มันจะให้ความรู้สึกเหมือนเป็น เขาเรียกอะไร เป็นเหมือนน้ำ นี่ เนี่ยค่ะ มันจะแบบดูวิ้ง แล้วก็ดูจะใช้ตรงช่วง นี้ด้วยนะคะ สีเคิร์ฟ เพื่อที่จะให้มันเล่นกับแสง แล้วก็ดูหน้าเราฉ่ำวาวมากยิ่งขึ้น แล้วก็ จะปัดแก้มนะคะ ด้วย แม็กตัวนี้นะคะ เป็นสี Pleasantry นะคะ เป็น Limited ก็พักใหญ่แล้วเหมือนกัน จะให้ สีชมพูแบบ เบบี้ แล้วก็มีวิงหวานๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการปัดมาสคาร่านะคะ ก็จะใช้เป็นตัวนี้ค่ะ Three Step ของ Etude ตูนจริงๆมันต้องปัด 1 2 3 แต่ตูนปรับไปที่ 3 เลยค่ะ ด้วยความรวดเร็ว แล้วก็จะให้ ความยาวแล้วก็หนา ก็จะ ต่างกันสองข้าง แล้วก็จะลง liner นะคะตูนจะปัดมาสคาร่าก่อนลงอายไลเนอร์ทุกครั้ง เพราะว่าตูนเป็นคนที่ตาตก เพราะฉะนั้น พอปัดมาสคาร่าปุ๊บมันก็จะได้รูปตาที่ชัดเจนขึ้น หรือเวลาเขียนอายไลเนอร์มันก็จะง่ายขึ้นนะคะ ก็จะเขียนแบบ น้อยๆนะคะ แล้วก็ง่ายๆแบบนี้เลย เพื่อที่จะให้ตาดูชัดขึ้นมาแค่นั้นเองนะคะ เรียบร้อยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับการแต่งหน้า Blink and Bright นะคะ Bright and Blink ในสไตล์ของtuniez83 นะคะ ก็คือจะเน้นความเป็นธรรมชาติของผิวนะคะ แล้วก็ ในเรื่องของโทนสีก็จะเน้นความ เป็น glitter เบาๆนะคะ เป็นวิ้งแบบที่ ต้องเรียกว่าเป็น glitter ที่ เนียนไม่เป็นเกล็ดมากนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะมาทำผมทรง หยิกหย่อยกันนะคะ หมูหยอง เพราะว่าพี่มดแบบว่า บอกว่าให้ตูนลองทำดูซิว่าผมเริ่มยาวแล้ว ก็เลยหยิบจับเจ้า Versace นะคะ ที่เป็นตัว Jumbo Curl มา เล่นกันสักนิดหนึ่งเล่นที่เป็น เกี่ยวกับผมมาด้วยก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ คือของลิเซ่เนี่ยตูนได้มาตอนทำ how to สมัยนู้นพักใหญ่แล้วนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าชื่นชอบมากกับตัวที่เป็น Free Arrange ตัวนี้ก็เลยซื้อตุนไว้เต็มเลย แล้วก็ตัวนี้ไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่า ไม่ค่อยได้ม้วนผมนะคะ เป็นIron Make Collection ตัวนี้ก็เลยหยิบจับมาเพราะว่าเดี๋ยววันนี้จะมาม้วนผมกัน ตูนจะตั้ง ไว้ที่ 140 นะคะ เป็นความร้อนที่ตูนรู้สึกว่ามันพอดีกับ เส้นผมตูนนะคะ ก็ฉีดเลย เพื่อที่เดี๋ยวเราจะ ม้วนกัน จะม้วนแบบ ม้วนหยิกหย่อยเลยนะ ลองเล่นดู ก็ตั้ง ความร้อนไปแล้ว ตูนจะใช้ จับผม มันก็คงหยิกไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าก็พี่มดบอกว่าให้ลองทำให้หยิกทั้งหัวเลย เดี๋ยวลองดู ตูนเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยถนัดเรื่องทำผมสักเท่าไหร่นะ ก็จะทำแบบลวกๆแบบนี้ค่ะ แต่ว่าจริงๆมันก็ไม่ยากนะคะ เพราะว่า พอ มีพวกแบบ อุปกรณ์เสริมอุปกรณ์ช่วยก็จะได้อะไรที่ค่อนข้างง่ายขึ้นมาหน่อย เราจะหยิบเป็นช่อเล็กๆ เพราะว่าเราจะให้มัน แบบเป็นหยิกหย้อย